เมียเอ ไชยาเปิดภาพหาดูยากหลังไม่ต้องปิดบังเรื่องชีวิตครอบครัว เป็นครอบครัวลิเกที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้สำหรับครอบครัวของไชยา มิตรชัย พระเอกลิเกเงินล้านโดยหลังจากที่เจ้าตัวได้บอกผ่านสื่อว่าตัวเองนั้นมีภรรยาเล้ว ถมยังมีลูกถึง2คนนั่นคือน้องแป้งพรพัชนกลูกสาวคนสวยวัย 23 ปีดีกรีนางเอกลิเกคณะเดียวกัน และน้องแชมป์ลูกชายวัย 20 ปีซึ่งหลังจากที่เปิดตัวเล้ว บรรดาแม่ยกจึงได้เห็นโมเมนต์อบอุ่นของครอบครัวนี้ผ่านอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆล่าสุดในอินสตาแกรมของหนูนาภรรยาเอ ไชยาหลังจากที่ผ่านช่วงมรสุมต้องปิดบังว่าเป็นเมียลิกและมีชีวิตที่ครอบครัวสมารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใคร ทำให้เฟนโดเห็นโมเมนต์ครอบครัวอยู่เรื่อยๆถมยังเป็นภาพที่ดูเล้วอบอุ่นสุดๆ